ขั้นตอนการติดตั้งไดรเวอร์ ก็คือเรา เข้าที่หน้าจอคอมก็คือเข้า ตรงนี้ครับที่ PC เข้าที่ PC เสร็จแล้วเรามาที่ข้อมูลของไดรเวอร์ที่เรา ต่อเข้าไว้ครับแล้วก็มาดับเบิลคลิก แล้วก็มาหาไฟล์ที่มีชื่อว่า Printer ตัวนี้ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็คือใน ไดรปรินเตอร์ตัวเนี้ยผมก็จะเก็บ ไดรเวอร์ของเครื่องปริ้นแต่ละรุ่นไว้ เราก็ดูตามรุ่น ของเราก็คือ Epson LQ 310 ตัวนี้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เสร็จแล้วให้ดับเบิลคลิกตรงที่ Install Navi ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ตอบคำว่า yes คลิก แล้วก็คลิกในช่อง ตรงนี้ครับ แล้วก็ติ๊กคำว่า next นี้มันจะติ๊กไว้ให้เรา เราก็กดคำว่า install เข้าไป แล้วก็รอสักพักหนึ่ง อันนี้เสร็จแล้วก็คือเรากด finish ได้เลยครับ จากนั้นก็กดหน้านี้ออกเลย แล้วเราก็มาเช็คดูว่า มันติดตั้งหรือยังตรง Control Panel ครับ ตรงคำนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็มาติ๊กที่ Hardware and Sound แล้วก็คลิก ดับเบิลคลิกที่ Driver and Printer ครับ จากนั้นให้เราดูบรรทัด Printer ครับว่า มันมีรุ่นที่เราติดตั้งไปหรือยังก็คือตรงนี้ครับ เป็น Epson LQ 310 หรือถ้าเครื่องใครมีไดรเวอร์อยู่แล้ว แล้วเราติดตั้งซ้ำไปมันก็จะเป็น ตัว Copy 1 Copy 2 ไปครับ ให้เรา สังเกตดูว่าสีมันจะเครื่องปริ้นจะเข้ม แต่ถ้าเกิดว่า เครื่องปริ้นมันไม่ได้เชื่อมต่อ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู เครื่องปริ้นไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ สีมันจะจาง ตัวเครื่องสีมันจะจางไป ให้เราสังเกตตรงสีที่เข้มนะครับ ว่ามันเชื่อมต่อ แต่ต้องตรงรุ่นของมันนะครับ ครับ เสร็จทีนี้เราไปขั้นตอนที่2กันนะครับ